สวัสดีครับอย่างเท่เลยความสวยท่า ลงมาแล้วคนก็นี่นี่คือฮามาก นี่แหละคือการที่เราอยู่กันแบบสบายใจเราอยู่กันแบบไม่มีไม่มีอะไรแอบแฝงเราอยู่กันแบบพี่น้องเราอยู่กันแบบครอบครัวซึ่ง การที่อยู่กับพวกเราอะอย่างพวกผมอะ การที่อยู่อยู่ในหมู่แบบแบบแบบพวกผมนะจะอยู่กันง่ายตรงที่ เราจะไม่อยู่ กันแบบ แบบมึงกูแหละมึงแหละอะไรเงี้ยไม่เราจะอยู่กันแบบว่าเอื้อเฟื้อกันแล้วก็ enjoy กันไปไหนเราไปกันเราจะไม่มีการขัดกัน อ่ะสมมติว่าสมมติว่า วันเนี้ยอย่างเช่นนี่คือการเดินทางของในรูปแบบพวกผมนะ ถ้าเราจะไปเราถ้าอย่างเช่นเรามาโคราชเนี่ยเรามา เราจะมาพร้อมกันปั๊บ คนนี้ปวดท้องเข้าน้ำเราจอดเราจอดพร้อมกัน ไอคนนี้อยากกินกาแฟให้คนเดียวต่อให้ขับมาห้าหกคัน เราจอดพร้อมกันเราก็จอดพร้อมกันรอคนนี้คนเดียวได้เหมือนกัน มีครับมีครับก็ก็แบ่งกันกินครับอร่อย อร่อยนี่อันนี้บอกก่อนเลยนะอร่อยอร่อยอร่อยมากแล้วเดี๋ยวอีกอันเนี่ยผมเอาจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ค่อยเวฟแล้วกิน <coughs> ใช่ครับนี่คือไปไหนไปกันและนี่คือเพื่อนแท้ที่ที่จริงๆคือ มันไม่มีใครขัดกันเลยแต่ถ้าแต่ถ้าวันไหนก็ตามที่มีมีคนแบบว่าเหมือนแบบคนที่เรารู้จักเนี่ยเข้ามาอยู่ในเพิ่งเคยเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราและอ่าทำให้แบบว่า มัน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 ขัดกันอะเหมือนแบบว่า มันก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่เข้าใจแนวของพวกเรา แต่ที่ว่าที่ผมอยู่กันมาเนี่ยพวกผมไม่เคย ทะเลาะกันระหว่างการเดินทางเลยนะ ใช่ อืมอย่างอย่างอย่างเมื่อคืนเนี้ย เมื่อเมื่อคืนเนี้ยไปไหว้ย่าโม ใช่ป่ะไปไหว้ย่าโม ลุงป้อมอยากไหว้ เรานุ้งเขาเห็นนุ้งเขาบอกว่าแนทลุงป้อมเออผมบอกว่าเออทุกคนกลับก่อนได้เลยเพราะว่าลุงป้อมอะเขาอยากไหว้ย่าโม เดี๋ยวนะจะแวะแวะกับลุงป้อมไหว้ย่าโมหน่อยอะไรเงี้ยทุกคนก็เฮ้ยถ้าแวะก็ต้องแวะด้วยกันเอ้าแวะเลยก็ได้ไหว้ย่าโมอย่างอย่างรูปที่ทุกคนเห็นเมื่อคืนนั่นแหละ นี่แหละมันคือความอบอุ่นที่ มันต้องอยู่ที่ตัวบุคคลและพอเรามาอยู่ด้วยกัน เราเคมีเดียวกันเรามี แบบเดียวกันใช้ชีวิตแบบเดียวกันมันก็ยิ่งมีความสุขกันไปใหญ่เลย แล้วก็ <coughs> วิธีการนั่งอยู่ของพวกเราเราคุยกันเราไม่เคยคุยเรื่องใครเลยเราคุยกันแต่เรื่องของพวกเราเองแล้วก็หยอกกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย อบอุ่นอบอุ่นจริงๆครับอบอุ่นอบอุ่น ถือว่ามันเป็นอะไรที่ ที่สนุกอ่ะเออที่สนุกมันต้องประมาณเนี้ยที่สนุก ใช่ครับผมอบอุ่นเสมอใช่ อบอุ่นครับแบบนี้ใช่ครับไปไหนก็มีความสุขครับไปไหนก็มีความสุขสังเกตดีเดี๋ยวว่ามันจะมีไหมบนโลกใบเนี้ยที่กี่มันจะมีสักกี่คนที่ พอเวลาเจอกันปุ๊บแม่งคุยกันแต่เรื่องขำๆคุยกันแต่แบบ เนี่ยแย่กันเนี่ยแค่นุ่นลงมาเนี่ยนี่นี่คือแย่กันแล้วนี่คือเขาเรียกว่า นี่คือเขาเรียก mood tone ที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นอย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเวลา
ยายบอกถ้าพี่กิ๊กไปผมจะไป
อืม <laughs>
เอายายทิ้งหลานนะนี่น่ะ อ่าแก้มเอากระเป๋าพี่ลงมาดิ
อืม ใช่ครับถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่
กระเป๋าคอยาน คอยาน
กอยาร์ด
คอยาน
คอยาร์ด
คอยาน
นี่ออกใต้นะ <laughs> ออกใต้
ยายอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ยาย
อืมนั่นแหละแล้วพอทีเนี้ยพอ ด้วย mood tone ของพวกเราเป็นแบบนี้ ในชีวิตส่วนตัวพวกเราเป็นอย่างนี้มันก็ไม่แปลกที่เวลาที่ทุกคนมาอยู่บ้านบารมี เอฟ ซี ทุกคนได้มาดูลิเกบ้านบารมีทุกคนจะมี มีความสุขเหมือนกันจะติดบ้านบารมีมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็เอาพลังบวกแบบเนี้ยไปให้กับคนดูเหมือนกัน เออ นั่นแหละ มันมันถึงได้บอกว่าหลังโรงเราเป็นยังไงหน้าโรงเราก็เป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าร้านกาแฟของเหนือเนตรเนี่ย ต้องมานะอืมต้องมา ต้องมาต้องมาต้องมา ชอบบ้านนี้รักกันมาก มันมีกันอยู่แค่นี้เนาะ ผมผมจะพูดเสมอว่ามีกันอยู่แค่นี้อะ รักกันไว้เถอะและในใจผมก็จะคิดเสมอว่าเรามีกันอยู่แค่เนี้ยเราต้องรักกันให้มากที่สุด อยากเห็นแม่ไหมแย่สั่งแล้วเดี๋ยวแม่มาวันที่ยี่สิบสี่ครับแม่จะได้มานอนที่นี่แล้วก็จะได้มาเห็นร้านของ ลูกไผ่เขา กลับบ้านเมื่อไหร่ต้องแวะต้องแวะไปกินกาแฟแล้วใช่ครับผม อยากเห็น หวายหวายหวาย จับมือกันไปครับผม รีวิวขนมนุ่นทำ รีวิวขนมนุ่นรีวิวขนนุ่นทำคำคลิปตอนทานอ๋อ ครับชอบลูกไผ่ <laughs> รู้แค่เรานะอย่าไป ไปบอกใครนะ ติดบขสเลยใช่ไหมใช่ครับติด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 บขสเลยพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ มีเสื้อให้ผมบ้างไหมครับ เดี๋ยวผมเอาด้วยครับ ใส่ปะล่ะเราใส่ปะ เออได้ โอ้ยเธอเก่งใช่ครับซ้อมกันวันที่อะไรนะ อ๋อ ซ้อมกันวันที่อ่ายี่สิบสี่ครับซ้อมที่เกมวันที่ยี่สิบสี่ ไลฟ์ไปเรื่อยๆอืมเพลินๆชิวๆไปเรื่อยๆพี่นัทหล่อมากขอบคุณครับ
เดี๋ยวเข้าไปอยู่ มองแต่นอก
ทุกคนเดี๋ยวพี่แนทเนี่ยจะมาเปิดระบบติ้งสำหรับงานงานวันที่ยี่งานงานไหว้ครูน้องนุ่นเนี่ยพี่แนทจะมาเปิดวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็ฝากทุกคนรอให้กำลังใจพี่แนทครับ